ทำศัลยกรรมบนใบหน้าต้องทำบัตรประชาชนกับพาสปอร์ตใหม่ไหม สิ่งนี้ก็เป็นคำถามที่อยู่ในหัวผมตั้งแต่ก่อนผมทำจมูกแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ายังไม่ต้องรีบทำก็ได้เพราะหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนมากขนาดนั้น จนกระทั่ง
iPhone ที่ผมใช้เนี่ยมันสแกนหน้าตัวเองไม่ติดครับ แล้วก็กำลังจะไปต่างประเทศก็เลยมาทำพาสปอร์ตดีกว่า
ก่อนหน้านั้นจะต้องทำบัตรประชาชนใหม่ก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพาสปอร์ต
trick สำหรับคนที่ทำศัลยกรรมหน้ามานะครับเขาบอกว่าต้องลุ้นดูว่ารูปมันสามารถใช้ได้ไหม มันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะแค่ไหนนะครับเพราะถ้าเปลี่ยนเยอะต้องมีญาติมายืนยันในสำนักงานเขตของตัวเอง
ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าระบบจะให้ผ่านหรือเปล่า สุดท้ายก็รอดทั้งผมรอดทั้งเพื่อนเลย ทำบัตรผ่านแล้วก็เดินมาทำพาสปอร์ตซึ่งอยู่ข้างๆกันเลยครับสะดวกเกิน ผมมาทำที่เขตปทุมวันนะครับอยู่ที่ MBK เนี่ยแหละ จองคิวออนไลน์ไว้แต่วันธรรมดาก็แทบจะไม่มีคนสบายดี ผมมาลองใช้เครื่องที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ข้อดีคือเราสามารถถ่ายรูปเองได้เรื่อยๆเลย แต่ข้อเสียคือผมงงครับเลยช้ากว่าปกติ
ตอนนี้เราต้องลุ้นต่อพี่ว่าตม.จะให้เราผ่านไหมนี่ชอบแต่งตัวแปลกๆอยู่เนี่ย ทำจมูกแล้วสูงขึ้น 190 ใครอยากสูงขึ้นผมแนะนำให้ทำจมูก เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมรับไม่ได้